เล่นกับน้องหมาเสร็จแล้วเราก็อ่านนิทานกันนะ เอา อายซะงั้น ไหนดูสิอันนี้ตัวอะไรลูก หมาป่าใช่ไหมคะ หมาป่า อันนี้หมูอุดอุดเนี่ยหมูอุดอุดดูดูนี่นี่ดูดูดูเห็นไหม หมูสองตัวเนี่ย หมูสองตัวเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ อันนี้หมาป่าลูกอันนี้หมูหมูร้องยังไงคะอุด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 หรือเปล่า ใช่ไหม หมูร้องอุดอุดนะหมาป่าลูกหมาป่าร้องยังไง ใช่ไหม ดูสิหมาป่าเนี่ย เป่าบ้านหมูอุดอุดพังเลย เห็นไหมคะ เออน่ากลัวเหรอน่ากลัวโอเคโอเคน่ากลัวน่ากลัวหมาป่าใช่ไหมคะ นั่นเห็นไหม เห็นไหมลูก หมูอุดอุดวิ่งหนีใหญ่เลยเห็นไหม เนี่ยเพราะว่า ลูกหมูเนี่ยเขาทำบ้านไม่ค่อยแข็งแรง รู้ไหมคะ เออทำบ้านไม่แข็งแรง ทำบ้านไม่แข็งแรงแล้วก็หมาป่ามาเป่าฟู่ทีเดียวบ้านพังเลย เห็นไหม เนี่ยหมูอุดอุดเนี่ยกำลังวิ่งหนีหมา